ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
สรยุทธกลับมาช่องสามกลับมาอ่านข่าวแล้วทุกคน วันนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ นายอายุธ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยถึงกรณีข่าวการพักลงโทษ กรณีมีเหตุพิเศษของนายสรยุทธ อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังที่กำลังเป็นที่กล่าวถึงอยู่ในขณะนี้ ว่าเป็นการได้รับสิทธิพิเศษหรือไม่ซึ่งล่าสุดรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ช่องสามได้มีการรายงานข่าวนายสรยุทธเข้าเกณฑ์ได้รับการพักโทษ และจะออกจากเรือนจำวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ ซึ่งนายสรยุทธต้องเข้าอบรมโครงการโคกหนองแห่งน้ำใจ แห่งความหวังก่อนออกจากเรือนจำและต้องติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามตัวกำไล อี เอ็ม รวมทั้งต้องรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติตามนัดซึ่งพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัยก็กล่าวถึงกระแสข่าวที่นายสรยุทธจะไปทำงานที่อื่นไม่เป็นความจริง และยังได้กล่าวเสริมว่านายสรยุทธเคยบอกไว้ถ้าได้ออกจากเรือนจำวันรุ่งขึ้นจะมาสถานี แต่จะเริ่มทำงานเมื่อไหร่นั้นยังไม่ทราบ ซึ่งทั้งสองคนยืนยันว่านายสรยุทธจะกลับมาทำงานที่ช่องสามแน่นอน ทั้งนี้นายสรยุทธเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมและได้รับการพระราชทานอภัยโทษโดยการลดโทษมาแล้วสองครั้ง นั่นเองล่ะค่ะ